คืบหน้าข่าวของผมโย คณากรคมประทีปวันนี้วันศุกร์ที่ สามสิบ กรกฎาคมนะครับสำหรับลูกจ้างและก็นายจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะครับล่าสุดสมาคมธนาคารไทยได้เปิดเผยข้อมูลออกมาครับเตรียมที่จะโอนเงินเยียวยานะครับให้กับลูกจ้างและก็นายจ้างในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ก็จะทยอยโอนตั้งแต่วันที่ สี่ถึงหก สิงหาคมนี้นะครับเบื้องต้นจะโอนให้เฉพาะ สิบ จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มก่อนก็คือกรุงเทพปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาครนครปฐมแล้วก็สี่จังหวัดภาคใต้นะครับยะลาปัตตานีนราธิวาสและก็สงขลานะครับคนละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับจะโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกบัญชีไว้กับบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีกับบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะก็ให้รีบไปผูกบัญชีซะนะครับหรือใครยังไม่มีบัญชีก็ไปเปิดบัญชีใครที่เคยผูกไว้กับเบอร์มือถือเอาไว้ให้ไปเปลี่ยนเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับส่วนอีกสามจังหวัดที่เหลือก็คือชลบุรีฉะเชิงเทราพระนครศรีอยุธยานะครับเดี๋ยวเขาจะแจ้งวันอีกทีหนึ่งว่าจะโอนให้เมื่อไหร่ครับ